ASUS ROG เขามีมอนิเตอร์ตัวใหม่ที่มี refresh rate สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์มาแล้วค่ะ กับรุ่นนี้เลย ROG Swift พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ ไลน์ Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม
สมัยนี้นะคะ จอที่มัน refresh rate สูงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น player หน้าใหม่ หรือว่านักกีฬา e-sport หรือคนที่ชอบ gaming มากๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ในท้องตลาดก็จะประมาณ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะคะ และการ setting ต่างๆเนี่ยมันก็ปรับใช้ refresh rate ที่มันสูงมากๆนะคะ และแน่นอนนะคะ ข้างฝ้ายตัวนี้นะคะคือ ROG Swift พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์ ตัวที่เป็น สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะคะ เขามาพร้อมกับ panel ที่เป็น ไอ พี เอส นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหน้าจอของเขาเนี่ยสีสันมันก็จะสดใสแบบนี้นะคะ แล้วก็ความเร็วของเขาได้เป็น Full เอช ดี ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ โดย อาร์ โอ จี นะคะเคลมว่ามอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นหนึ่งในมอนิเตอร์ gaming ที่เร็วที่สุดในโลกนะคะ เพราะมีการตอบสนองเร็วถึง หนึ่ง millisec เลยอะอีกทั้งนะคะ จอนี้ยังมีฟีเจอร์เทพๆที่เป็น NVIDIA G-Sync นะคะทำให้ภาพออกมาเนี่ยไหลลื่นแล้วก็คุณภาพดีมากๆ และแน่นอนนะคะมอนิเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่มอนิเตอร์สำหรับเล่นเกมธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่จริงจังไม่ว่าจะเป็นเกม ซี เอส จี โอ นะคะ Overwatch หรือว่า Fortnite เนี่ย จอตัวเนี้ยเล่นออกมาสนุกแน่นอน ป้ายยามาขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพามาดูว่าตัวจอของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างหน้าตาเขาเป็นยังไงมาดูใกล้ๆกันเลย จอตัวนี้นะคะก็เป็นแบบจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ขอบของเขาเนี่ยมันก็เป็นขอบบางนะ มันก็สามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้ เนาะ แล้วก็ใครที่ชอบแบบใช้จอแบบที่หมุนแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถปรับขึ้นปรับลงมุมก็มุมเงยแบบนี้ได้นะคะ ด้านหน้าเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี แบบนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มีอุปกรณ์ของแถมนี้มาให้เยอะมาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่รองจอ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขามีตัวที่สามารถล็อกกับโต๊ะได้แบบนี้ด้วย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายแบบออกแบบ Optimus Prime นี้นะคะ ก็เป็นสไตล์ของ อาร์ โอ จี แหละ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี ด้านหลังสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ การ setting เนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายมือทางนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อจะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีนี่เลยเป็น Audio Out นะคะ แล้ว ยู เอส บี Super Speed ให้มา สอง แบบนะคะ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type B นะคะ แล้วก็เป็นช่องเสียบ Display Port แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบ Power ค่ะ เราดูตัวมอนิเตอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่มีมาให้ภายในกล่องของเขาบ้างนะคะ นอกจากตัวที่เป็นติดตั้งกับตัวโต๊ะแล้วนะคะ ในกล่องของเขาเนี่ยก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Color Calibrate Testing นะคะ เขามีมาให้นะ มีสาย Display Port นะ ที่มีโลโก้ อาร์ โอ จี นะคะ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของเขาเนี่ยก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี แบบนี้ด้วยเห็นปะสองด้าน แล้วก็เป็นสายที่ใหญ่แล้วก็หนานะคะ เพราะนั้นแข็งแรงมากๆเลย มีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น วี ไอ พี Member Notice นะคะ ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type B มา A นะ ก็มี โลโก้ อาร์ โอ จี ข้างในแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สายอะแดปเตอร์เนาะ ส่วนตัวนี้เป็น Exclusive สำหรับ อาร์ โอ จี ตัวนี้นะคะ มอนิเตอร์ สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สำหรับแปะได้นะคะ แล้วก็คู่มือการติดตั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ Swift พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์ ถึงไม่เหมือนใครและมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันใดๆที่เขาใส่มาให้ในนี้บ้าง สำหรับฟีเจอร์แรกนะคะ ก็จะเป็น NVIDIA G-Sync ตัวนี้ก็จะมีการตอบสนองที่รวดเร็วนะคะ ในการเล่นเกมเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมันจะไม่ฉีกขาดแล้วก็ไหลลื่นนะคะสำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ ก็จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมให้มันสนุกแล้วก็สุดยอดมากๆเลย Panel ไอ พี เอส ของ ASUS จะทำงานได้ดีกว่า Panel ไอ พี เอส ทั่วๆไปถึง สี่ เท่านะคะ ก็จะมีการตอบสนองเร็วไม่ถึง หนึ่ง millisec ยังไม่พอนะคะ ภาพที่ได้เนี่ยยังไม่เบลอแล้วก็จะไม่หงุดหงิดเวลาที่เราเล่นเกมด้วย ฟีเจอร์จัดหนักจัดเต็ม all day นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบทำความเย็นของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ HeatSync อาร์ โอ จี Swift พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์ มีความพิเศษอย่างมากคือว่าในเรื่องของความเย็นทำให้การเล่นเกมยาวๆจัดหนักเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจอมันจะร้อนและที่สำคัญไม่มีเสียงรบกวนด้วย NVIDIA Ultra Low Motion Blur นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการลดการเบลอของหน้าจอในการเคลื่อนไหว อันนี้เราถูกใจเกมเมอร์แน่นอน ถัดมานะคะก็เป็น High Dynamic Range นะคะ หรือว่า เอช ดี อาร์ ก็เป็นเทคโนโลยีที่จะมอบประสบการณ์เรื่องสีและความ contrast ให้มันเด่นชัดนะคะทำให้สีมีความสว่างมากกว่าจอทั่วๆไปอย่างชัดเจนเลยล่ะ เอาละค่ะ เห็นฟีเจอร์กันไปหมดแล้วนะ เรามาสรุปกันหน่อยนะว่า อาร์ โอ จี Swift พี จี สองห้าเก้า คิว เอ็น อาร์ โอ้ชื่อยาวมากเลย กับตัวนี้นะคะที่มี refresh rate สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวจอของเขาก็เป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ หน้าจอที่เขามีก็เป็น ไอ พี เอส นะ เป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยมันจะสนุกกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ลดการเหนื่อยล้าของสายตาที่สำคัญนะคะ ถ้าใครกำลังหาจอแบบนี้อยู่ iHAVECPU มีขายนะคะ ก่อนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ฝ้ายกับจอนี่เลย อาร์ โอ จี Swift ตัวนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ